สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเล่น Division สองนะครับนี่นะครับเหลืออีก สองแต้มเราก็จะผ่าน เข้าสู่รอบเอ่อ Division หนึ่ง นี่นะครับแล้วก็เหลืออีกสองตาเองเราก็จะหมดสิทธิ์แล้วนะ ต้องทำให้ได้นะครับสองนัดสุดท้าย ผมเล่นมานะชนะหกเสมอสองก็เลยมีอยู่ยี่สิบแต้มนะครับ มาครับเราก็ไปหาคู่แข่งกันเลยนะ นี่นะครับโอ้ดิวิชั่นสาม ทีมของเราก็ฟิตพร้อมที่จะเจอเขาแล้ว ฟิตทุกตัวนะ ก็ถือว่าโอเคแล้วที่มันฟิตทุกตัว ไปดูของเขาบ้างดีกว่านะครับ อืมมีแต่ตัวดีๆเลยนะเอาจริง ไปครับ ชนะเพื่อเลื่อนชั้นนะครับต้องการมันเหลือสองแต้มใช่ไหมเราแค่ชนะเราก็ จะ ผ่านไปได้ จริงๆผมเล่นชนะหกตารวดมาเสมอสองถ้าจริงๆถ้าผมชนะผม ก็ผ่านตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วนะแต่ว่าเสมอ กดดันครับมาครับเขาเขียนแล้ว บอลมาที่โยฮันครับส่งไปที่อิเนสตาเรายังดักได้นะ นอยเออร์มาให้คันเซโลคันเซโลเสียบอลอิเนสตาอิเนสตาอือหือล้ำหน้านะครับเกือบโดนยิงแล้วนะครับโลก โลกเกินเพราะว่าแบบ เสมอมาสองนัดติดแล้วทั้งที่ควรจะชนะนะครับ มาครับบอลอยู่ที่ปูโย คิมิช โอ้โหจ่ายเสียอีกแล้วโรมาริโอยิงติดเซฟนะเออ ผมโลกมากเลยตอนนี้ เพราะว่าแบบเราพลาดเสมอเนาะ เราอยากเลื่อนชั้นด้วย <laughs> บอลอยู่ที่คาร์ลอสคาร์ลอสยิงยังติดบล็อกครับเจอราร์ดบล็อกได้สวย อาโนว่าไงอาโน อาโนโยนมาให้เมสซี่เมสซี่ส่งให้อาโนอาโนเปิดบอลปูโยมงหนักได้เวียร่ามงไปให้อิเนสตาอิเนสตาได้บอลแล้วครับ ส่งมาที่เมสซี่เมสซี่ให้เจอราร์ดเจอราร์ดให้โรนัลโด โรนัลโดโรนัลโดมาที่เนมา เนมาไปที่เจอราร์ดเจอราร์ดให้โรนัลโดโรนัลโดโรนัลโดอื้อหือช้า บอลมาที่โยฮันครับ ส่งให้โรมาริโอโรมาริโอเตะยาวนะครับ เอ่อเรายังดักได้เอ้าเสียบอลเฉยอิเนสตาได้บอลยิงอื้อหือ นอยเออร์ยัง รับบอลไว้ได้อย่างสบาย บอลอยู่ที่คิมิชแล้วนะครับอ้าว โยนมาแรงไปเหรอ โยนไม่ดีนะครับผมเน้นแรงเกินไป บอลอยู่ที่คาร์ลอสคาร์ลอสให้ครับครับให้ชาบี้ ชาบี้หมุนตัวมาให้โรมาริโอโรมาริโอโรมาริโอยิงอีกแล้วโห ยิง stunning ดีนะตัวนี้หมายถึงแบบว่าทีมเขาอะ หมายถึงแบบว่าฝั่งเขายิงบ่อย อาโน อาโนให้ชาบี้ ชาบี้ เสียบอลครับ เจอราร์ด สวย อ้าว ไม่ใช่เจอราร์ด คานเซโลเหรอ บอลมาที่เนย์มาร์ เนย์มาร์ให้โรนัลโด โรนัลโดให้เนย์มาร์ เนย์มาร์ให้โรนัลโดคืน โรนัลโด อื้อหือ เอาบอลไว้ไม่ได้นะครับ แต่เรายังได้บอล เมสซี่ให้โรนัลโด หลุดไหม หลุดไหม เอาล้ำหน้าเหรอ เอาล้ำเหรอ ล้ำเฉยเลยนะ มาลดีนี่ เปิดมาให้ ตอนนี้บอลอยู่ที่ อิเนสตา อิเนสตาให้โรมาริโอ ปูโย ดักได้สวย คิมิชให้นอยเออร์ นอยเออร์ให้วานได วานไดส่งมา ส่งไม่ดี อยู่ที่อิเนสตา อิเนสตาส่งไปที่เบเคน เบเคนให้เมสซี่ เมสซี่ยิง ยิงไม่ดีนะครับ นอยเออร์ให้ใครดี ให้มาที่วานได วานไดให้นอยเออร์ นอยเออร์ให้มาที่เนย์มาร์ โอ้ยให้คันเซโล เนย์มาร์เข้ากลางไปแล้วนะ มาที่เจอราร์ด เจอราร์ดให้อิเนสตา อิเนสตาให้เนย์มาร์ เนย์มาร์ว่าไง เนย์มาร์ให้โรนัลโด โรนัลโดให้เมสซี่ เมสซี่ เมสซี่หมุน แล้วก็ส่งไปที่คิมมิช คิมมิช อื้อหือ จ่ายไม่ดีแต่เรายังได้ ก็ไม่ได้ครับ เขาแย่งไม่ได้คืน โยฮันครับ เปิดบอลมาติดคันเซโล เนย์มาร์ยังได้บอล เนย์มาร์ให้อิเนสตา อิเนสตาให้เจอราร์ด เจอราร์ดให้คัน เนย์มาร์มาที่อิเนสตา อิเนสตาให้โรนัลโด โรนัลโดจับบอลแล้วก็ยิงติดเซฟเฉยเลย โอ้โห เสียดายนะ บอลอยู่ที่อิเนสตายังดักได้ เอาบอลมาที่เมสซี่เฉย สวยปูโย ไปที่วันไดไปที่คิมมิช คิมมิชจ่ายมาให้อิเนสตา อิเนสตาให้โรนัลโด โรนัลโดให้เนย์มาร์ เนย์มาร์ เนย์มาร์ให้โรนัลโด โรนัลโดยิงด้วยซ้าย อื้อหือ ยังติดโก มาครับ มาที่คันเซโล วิเอรา วิเอราหมุนตัวแล้วก็ยิงด้วยขวาเรียบร้อย หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ตอนทดเวลาแล้ว เลยมาแล้วหนึ่งนาทีด้วย สวยสวย รู้สึกโล่งขึ้นมานิดหน่อย นะหมดเวลาครึ่งแรกแล้วครับ ยิงตอนทดเวลาพอดี เรายิงตั้งหลายครั้งนะ แต่เขามียิงเยอะกว่าเรานะ เพราะว่ายิงไกล มาครับ ผมจะเปลี่ยนแผนนะ เอาแผน ห้าสอง เลย เราจะอุดนะครับ เราจะใช้แผนอุดแล้วสวนกลับ เพราะว่าแบบก่อนหน้านี้ที่ผมเสมอ เพราะเพราะว่าผมไม่อุดแล้วเล่นแบบเล่นแบบแบบสวนไปสวนมาอะไรก็เลยนั่นแหละครับ เสมอสองตาติดเลย ท่านี้เพื่อความมั่นใจนะครับ เราต้องชัวร์นะ บอลมาที่ปูโย เราจะพลาดไม่ได้อีกแล้วนะ มาที่วันไดก็ไม่ใช่ว่าอุดขนาดนั้นนะ ก็บุกแหละแต่แบบแค่ใส่หลังห้า มาที่เนมา เนมาให้โรนลโด โรนลโดให้เมสซี่ เมสซี่ เมสซี่ให้โรนัลโด โรนัลโดยิงด้วยขวา เอาเรียบร้อย สองประตูต่อศูนย์ พูดถึงก็มาเลยนะครับ คริสเตียโนโรนัลโดยิงสักทีนะครับ หลังจากยิงติดแต่เซฟ แต่ว่าโรนัลโดวันนี้เล่นดีจริงนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมเล่นนะ กุลิต กุลิต กุลิตให้โยฮันครับ ครับให้โรมาริโอ โรมาริโอเสียบอล มาที่คิมิช วีเอร่า เปิดมาให้โรนัลโด โรนัลโดมงมาที่เนมา เนมาให้เมสซี่ เมสซี่ เมสซี่ช้าอีกแล้ว บอลมาที่คาร์ลอสไปที่คาซิยาส เปิดมาที่ใครเนี่ย กุลิต เอ้ยไม่ใช่กุลิต น่าจะโยฮันครับนะครับ ชื่อคล้ายๆกันตัวหนังสือมันเล็กอะ คาร์ลอส คาร์ลอส ส่งติดเจอราร์ด เจอราร์ดดักได้สวย มาที่อินเนสตา คิมิช แล้วก็ไปที่วีรา
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
วีเอราให้โรนัลโด โรนัลโดให้วีเอรา มาที่โรนัลโด โรนัลโด อื้อหือ อยากจะให้เนมา แต่ติดอาโน วีเอราเขาส่งมาที่โรมาริโอ จะส่งมาที่เมสซี่ แต่คิม เอ่อ คันเซโลเราดักได้ นั่น เอ้ย คิมมิชนี่วะ มันเปลี่ยนฝั่งนะครับ เปลี่ยนแผนมันก็เลยเปลี่ยนฝั่ง บอลมาที่อินเนสตา วีเอรา ส่งมาที่เจอราร์ด อื้อหือ เจอราร์ดช้านะครับ เอ้า เขาส่งติดเรา บอลอยู่ที่เนมา เนมาให้โรนัลโด อื้อหือ เอาดีๆหนักได้ อาจจะแทงนะ สวย สกิดได้นิดหน่อย เอา ได้ไหม อื้อหือ จ่าย จ่ายผิดนั่น มันหมุนตัวจ่ายกระทันหันนะครับ อเล็กซานเดอร์อาโนเปิดมา เจอราร์ดมงออกไปได้ สวย เกือบมงเข้าโกตัวเองด้วย อาโนครับ อาโนเปิดอีกรอบ อาโนเปิดบอลมา วีร่า อือหือ วีร่าไม่โดนบอลนะครับ มาโดนนอยเออร์ปัดออกไป ขอเปลี่ยนตัวนิดหน่อย อืม เอาใครดี เอาเนมาออก หรือว่าจะเอาเมสซี่ออกดี เอาเมสซี่ออกดีกว่า แล้วก็เอาเนี่ยเปลี่ยนตำแหน่งกองหลัง เบเคนมา ดีไหม เบเคนมา แล้วก็เอาเอาคิมิชไปเล่นฝั่งเดิม ก็น่าจะโอเคแล้ว อืม อืม เอาเจอราร์ดออกดีกว่า เอาวิเอร่าเข้ามาเล่นแทน มากองหน้าก็เดิมๆ โรนัลโดนะ หมายถึงโรนัลโดคนเดิม เราจะขาดเขาไปไม่ได้นะครับ
Number nine.
อาโน
Number four.
อาโนว่าไง เปลี่ยนเตะมุม
Coming on the field.
เขาให้คาร์ลอสเตะนะครับ คาร์ลอสเปิดมาด้วยเท้าซ้าย ปูโยมงนักได้ บอลอยู่ที่ชาบี้หรือเปล่า ตอนนี้มาที่คาร์ลอสแล้วครับ สวย คันเซโลดักได้ ส่งมาที่
Substitution in progress.
เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ เมื่อกี้มองชื่อเมน เอ้า โรนัลโดได้ยิง โอ้โห ติดเซฟ สวยมากน้อย เออ โอ้โห โลกแล้วครับตอนนี้ เขาได้บอลได้ยังไงเมื่อกี้ โอ้จับบอลแล้วลั่นมาข้างหลัง อาโนเปิดมาไม่ดีครับ นอยเออร์รับได้อย่างสบาย นอยเออร์เปิดให้ใครดี ไปครับ เปิดไปเลย เอ็มบัปเป้มองได้ไหมสวย มาที่โรนลโด โรนลโด ให้เนย์มาร์ไม่ได้ คาร์ลอสมาที่กุลิต กุลิตให้ ยอนครับ ครับให้โรนัลโด โรนัลโด โรนัลโด เสียบอลให้ปูโยหรือเปล่า ได้สวย มาที่ อือหือ ปูโยจ่ายไม่ดี แต่เขาก็จ่ายไม่ดีเหมือนกันครับ บอลมาที่นอยเออร์ นอยเออร์ เปิดติดบล็อก โอ้โห เกือบอีกแล้ว เล่นอะไรของผม ถ้าบล็อกปุ๊บเข้าโกนี่แบบโลกเลยนะ โลกคนนี้อีก ตอนนี้บอลอยู่ที่ปูโย ปูโยให้เบเคน เบเคนให้อิเนสตาจ่ายลอดช่องเฉย มาที่คันเซโล คันเซโลให้เนมา เนมาให้โรนัลโด โรนัลโดไปที่คัน อื้อหือ ไม่ทันได้ยังไง บอลสเปะสปะมากๆเลยตอนนี้ ไม่ถนัดแผนเท่าไหร่นะ มาครับ โรนัลโดได้บอล มาที่เนมา เนมาให้ เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ให้โรนัลโด โรนัลโดส่งมาที่เนมา เนมายิงด้วยขวา เรียบร้อย สามประตูต่อศูนย์ โอ้โห มาได้ไงครับลูกนี้ การันตีเลื่อนชั้นแล้ว ไม่พลิกแน่นอนครับ
Four added minutes has been indicated.
บอลอยู่ที่ชาบี้ มาที่วิเอร่า มาที่โยฮันครับ โยฮันครับ ส่งสตันนิ่งมา แต่เราดักได้ เบเคนส่งไป ติดกุลกุลิต แต่เขาเปิดมาไม่ดีนะครับ เคลียร์ไปก็น่าจะหมดเวลา รอเคลียร์ ไปเลย ปุ๊บ เรียบร้อย เลื่อนดิวิชั่นไปดิวิชั่นหนึ่งสักที แล้วจะเล่นมาหลายรอบ ขอดูบรรยากาศหน่อยนะครับ เลื่อนชั้นทั้งที สวยครับผม น้อยกว่าจะขึ้นได้ เหนื่อยพอสมควร ขอโชว์บรรยากาศนิดหน่อย ถ่ายรูปเซลฟี่ ต่อไปก็เล่นดิวิชั่นหนึ่งนะ ตึงๆแน่นอน โอ้โห โอกาสเขามากกว่า แต่เราครองบอลมากกว่า แต่เราเซฟมากกว่านะ เซฟแต่ลูกยิงไกลเขาครับ เราส่งเยอะกว่าเยอะเลย ไปครับ ไปดูพวกเรตติ้ง พวกอะไรบ้างดีกว่า ข้างเขา หกจุดศูนย์ หมดนะ ข้างเราโรนัลโด เจ็ดจุดห้า เยอะสุดนั้น แล้วก็นอยเออร์รอง คันเซโลรอง เวียร่ารอง เนย์มาร์รอง เมสซี่รอง โห เล่นดีกันทุกคนเลยนะนั่นนี้ เล่นดีมากๆ โดยเฉพาะนอยเออร์ skip เลย มาแล้วครับ ดิวิชั่นหนึ่ง มาสักที ดีใจมาก ก็วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเล่น ดิวิชั่นสองสู่ดิวิชั่นหนึ่งก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ